สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้กับช่องหนิงตั้มซุปตา Channel
พี่ตั้มครับ
เออ
วันนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันครับ
วันนี้นะครับก็เป็นหลังสงกรานต์กันแล้วหลังจากที่สงกรานต์เนี่ยเราทำงานกันมาเต็มเต็มเดือนเลยนะครับตอนนี้เราก็เลยมาแวะพักผ่อนกันบ้างนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่นาจอมเทียนอ่าชลบุรีนะครับหรือว่าอำเภอสัตหีบนั่นเองนะครับเราก็อยู่กันที่วันนี้ขอตัวเป็นวัยรุ่นพูลวิลล่า
เออ เออ อ๋อ เออ
เออวันนี้พูลวิลล่าครับบอกเลยว่าสวยมากๆอ่ะ
พูลวิลล่า ก็ต้องมีนี่สิพี่ตั้มสระว่ายน้ำ
อ่ะ มีแน่นอนครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับว่าสวยงามน่าเที่ยวที่ขนาดไหนนะไปกันเลย
วิดีโอนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรแนะนำผู้ใหญ่ เฮ้ ผู้ใหญ่ต้องแนะนำเด็กสิ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวจะพามาดูห้องแรกกันก่อนเลยนะครับห้องนี้เป็นห้องด้านบนนะ
ห้องด้านบนแล้วนี่คือห้องใหญ่เลยนะทุกคน
เป็นห้องเดียวนะครับบอกหลอดวันนี้เรามากันแค่เจ็ดคนแต่ว่าบ้านอลังการมากนะครับโอ้ยห้องนี้บอกเลยนะเข้ามานะครับโง่เฮงดีมากเพราะว่าแบบว่าดูขลังมากๆนะครับห้องนี้ก็นอนได้สี่คนเลยแต่ว่าทำไมรู้ไหม
นี่ ทำไมครับ
ให้พี่ให้พี่ mermaid นอนคนเดียว
อ้าวแล้วตอนนี้พี่เมอร์เมดไปไหนอ่ะ
ให้ออกก็ตอนนี้เหรอครับกำลังคุยกับโถส้วมอยู่
เออ <laughs>
<laughs> นะครับนี่โอ้ยสวยมากอ่ะลงไปดูด้านล่างกันต่อพี่หนิงนะครับจากด้านบนลงมาสู่ด้านล่างนะครับเราก็เดินลงมานะครับบอกเลยว่าพื้นที่นะครับค่อนข้างแบบว่าเป็นส่วนตัวส่วนตัวมากๆเลย
ต้องบอกก่อนเลยนะพี่ตั้ม
อ่ะ
ที่นี่เขามีห้องนอนถึงสี่ห้องเลยนะ
สี่ห้องเลยนะครับมีทั้งห้องเล็กและห้องใหญ่สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับอ่ะมา
เออ นี่เดี๋ยวเราไปดูนะ
จุดที่สอง
จุดที่สองว่าเวลาเราเปิดมานี่จะเป็นอะไรนะ
นะครับนี่จุดที่สอง
หนึ่งสองสาม
โอ้โหนะครับ
นี่เลยครับทุกคน
ตรงนี้นะครับเป็นครัวนะครับเป็นครัวมีไมโครเวฟนะครับนี่หุยแก้วเยอะมากนะก็คือแบบแก้วเยอะมากนะครับแล้วก็มีเครื่องครัวให้แบบนี้นะครับมีเตาแก๊สนะครับ
มีนี่ด้วยพี่ตั้ม
อ่ะ
แทงสนุก
พลูเขาเรียกว่าพลูพลูเออพลู น้องอาคิน น้องอาคิน
ไว้สวย
ไว้สวยไว้สวยเปล่าไว้สวย <laughs> นะครับ ทำอะไรพี่สาว เย้นะครับอันนี้กำลังนั่งตุ๊บลูกอยู่นะฮะ <laughs> มาเมียวนะครับมาเมียวมาเมียวเหี่ยวแล้วนามสกุลนี่นี่ไงล่ะนะครับมีคาราโอเกะด้วยนะครับแล้วก็มาจุดนี้เลย
อันนี้เป็นแอดมินมะเหมี่ยวนะครับ นี่ นี่ จุดนี้นะครับเป็นจุดไคลแม็กซ์ของทุกคนเลยนะครับนี่ครับเป็นสระว่ายน้ำ
อ่า อ่า ว้าวอุ้ยมีน้องเป็ด
คุยมีเป็ดมีขี่ด้วย
มีเป็ดด้วย ขี่ด้านบนเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกใจเย็นนะต้องขี่ในน้ำนะทุกคนอ่านะฮะที่นี่ก็คือแบบเขามีแบบว่าความปลอดภัยด้วยเขาบอกว่าถ้าเกิดอ่าทำแบบว่าของเสียหายก็จะคิดตามราคาจริง
เอาเหรอ ใช่ อืม
นะครับก็ถ้าเกิดมีการต่อสู้กันเขาก็บอกจะเปิดกล้องวงจรปิดดูด้วยนะ <laughs> เออนะครับนี่เป
ชอบตัวนี้ เป็ด็เหลือง
ด ไหนเอาเป็ดลงน้ำสิเอาเป็ดลงน้ำปล่อยเป็ดก่อน
ไป
โอ้ เดี๋ยวช่วงเย็นๆเราจะมาเล่นน้ำกันด้วยนี่มาดูสไลเดอร์มาดูสไลเดอร์
สไลเดอร์ด้วย
มีความสไลเดอร์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวพี่หนิงจะวิ่งขึ้นไปดูข้างบนนะ
เออไปดูข้างบน นะครับสไลเดอร์
ตั้งตรงนู้น
อันนี้ยังสไลด์ไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยนชุดนะครับ นี่ก็สไลด์มาอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหน่าสนุกมากๆเลยคือแบบ สวยมากนะที่นี่บอกเลยว่าสวยมากมีน้องๆสงสัยแล้วว่า
สงสัยอะไรกัน
ว่าที่นี่ราคาเท่าไหร่
ที่นี่เหรอ
บอกเลยนะครับ
เท่าไหร่ครับ
ห้าพันเก้าร้อย เท่านั้น
โอ้ย
พักได้สูงสุดสิบสองคน
แล้วบอกว่ามาจากพี่หนิงพี่ตั้มนะ
เออ
ไม่มีอะไรให้นะ
ไม่มีอะไรให้ก็บอกไปเฉยก็บอกไปบอกได้อยากบอกก็บอกไป
บอกไปเฉย นะพี่ตั้ม
<laughs> อ่ะ
หลังจากที่เรามาปาร์ตี้เล่นสระน้ำกันตรงนี้เรียบร้อยแล้ว
อ่ะฮะ
เราไปดูห้องนอนกันดีกว่า
ห้องนอนห้องนอนที่นี่ก็คือด้านล่างมีอีกสามห้อง
มีสามห้องเลยเหรอ
มีอีกสามห้องนะครับ
นี่เราไปดูห้องนี้เลย
อ่าฮะ
อุ้ยห้องนี้ติดสระว่ายน้ำ
ติดสระว่ายน้ำเปิดไปเจอ
แอดมิน น้องครีมนะครับนี่กำลังนอนสบายเลยนะคะ
<laughs> น้องครีม เออเจอน้องครีมนะครับห้องนี้อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของห้องนี้นะครับ
ครีม ห้องน้ำ
อ่ะถัดต่อมานะครับถัดต่อมาห้องที่พี่หนิงพี่ตั้มจะนอนคืนนี้ติดกับห้องติดกับห้อง
ห้องคาราโอเกะ
ห้องคาราโอเกะห้องยิงพลูแทงพลู
อันนี้เป็นห้องนอนของเรา
เออนะครับก็จะเป็นมุมนี้เลย
อุ้ยต้องมุตต้องมีนะครับเพราะว่านอนกันสองคน
เออ นอนสองคนตะมุตะมีก็คือห้องนี้เลย
ใช่
สวยนะ
สวย
สวยนะครับ
และแต่ละห้องนะครับ
อ่ะ
มีแอร์มีพัดลมเรียบร้อย
มีแอร์มีพัดลมด้วยเหรอ
นี่พัดลมอยู่นู่น
มีแอร์มีพัดลม
เออ และความ Amazing ของห้องนี้นะครับ
นี่ อ่ะ
เราสามารถเปิดประตูไปดูเพื่อนอาบน้ำได้ด้วย
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทะลุไปอีกห้องได้นี่มีส้วมอันนี้เป็นห้องน้ำของห้องนี้นะครับแล้วเราก็จะต่อไปอีกห้องหนึ่งได้ ดูสิ ดูสิ แสดงว่าห้องนี้
ทำไมครับ
มันไม่เหมาะกับคนที่จะนอนห้องนี้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าทะลุมาแอบดูกันได้
<laughs> ต่างคนต้องต่างล็อกนะ
เออแล้วห้องนี้จะล็อกไงอ่ะล็อกไม่ได้
ห้องนู้นก็ล็อกนี่ไง
แต่เราข้างนอกห้องเราไม่ได้
เอาละเดี๋ยวต้องแก้ปัญหากันนะทุกคน
<laughs> อ่าโอเคนะครับก็คืออีกห้องหนึ่งหุยห้องเยอะมากนะครับ
ห้องนี้จะออกแนวแบบครึ้มๆ
เออสีเขียว
เออ
ใส่ไอ้นี่ earth tone
เออโทน
นะครับเดี๋ยวต่อไป
ทำไมครับ
นะครับขั้นตอนต่อไปเราจะออกไปหาอาหารทะเลกัน
ใช่
จะต้องมีแบบว่าปาร์ตี้ละล่าโอเคทุกคน
เออ
อ่าตอนนี้นะครับกิจกรรมในครัวเริ่มขึ้นแล้วนะครับอันนี้อะไรครับเนี่ย
กำลังบันเทิงอันนี้เป็นไก่ทอดน้ำปลาครับ
ไก่ทอดน้ำปลา
นี่สูตรพี่หนิงเลยนะทุกค
โอ้โหน่ากินมากทุกคนนะครับ
น นี่แล้วในหม้อนี้พี่ตั้ม
มีอะไรเอ่ย
นี่เลย
ไข่น้ำ
ไข่น้ำ
ไข่น้ำยังไม่หมดนะครับยังมีกุ้งเผามีอะไรด้วยเดี๋ยวพาไปดูกัน
นี่ครับนี่กุ้งเผา
อุ้ยมาแล้วครับกุ้งเผาอุ้ยทะเลเผาอยู่ตรงนี้เลยสุดยอดแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้มาพามาดูนี่
โอ้
ตำซั่วตำซั่วตำซั่วไก่ทอด นะครับกินกันริมสระเลยมีส้มตำมีหอยกุ้งแช่น้ำปลา นะครับส้มตำเมี่ยงปลาอันนี้คือแบบทำกันแบบบรรยากาศดีมากทุกคน ดูบรรยากาศตอนกลางคืนครับคือสุดยอดมาก เป็นการพักผ่อนที่แบบฟินๆไปเลยครับวันนี้นะฮะโอ้ยนี่ย่างหรือย่างอยู่ด้านนอกอย่างนี้นะฮะเราก็ช่วยกันแบบแข่งขันเลย นะครับโอ้โหสนุกสนานนี่เราเปลี่ยนชุดกันแล้วนะเพราะว่านี่มาเป็นแบบตรีมเสื้อขาวกางเกงแบบว่าหลากสี นะครับ <laughs> เออนี่กำลังจะล้างกระทะนะครับ <laughs> นะครับอันนี้ก็คือแบบพี่ตั้มก็จะเป็นแบบ นี่พ่อค้าส้มตำดูสิดูครกสิ ดูครกสินะครับ สนุกสนานกันไปเลยวันนี้นะครับ แล้วก็มีห้องคาราโอเกะด้วยตรงนี้นะครับโอเค เมนูต่อไปนะครับอะไรพี่หนิง
ข้าวผัดครับทุกคน
เออข้าวผัด
นี่ไม่ใช่ข้าวผัดธรรมดานะ
ข้าวผัดอะไร
ข้าวผัดซุปตาเลยนะ
เออข้าวผัดโอ้โหน่ากินมากนะครับ กำลังเดือดพรุ่งพร่านต่อไปเราจะใส่ไข่
นี่ใส่ไข่ครับทุกคน
ตอนนี้ก็คือแบบเสียงดังกันแบบว่า
กำลังคึกคืน
<laughs> คือครืนคือครืนคือครืน
ใส่ไข่แล้วนะ
ใส่ไข่ไป
เดี๋ยวใส่ไปเลยอ่ะตามเลย
ไป โอ้โหข้าวผัดต้องมาวันนี้จัดไป
เฮ้ ย
ไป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  ข้าวผัดเราก็ต้องใส่ข้าวนะครับตอนนี้ใส่ข้าวลงไปแล้วโอ้โห อันนี้เป็นข้าวผัดแบบว่าข้าวผัดคนเมา
ไม่ทุกคน
<laughs> เออ
จะบอกนะนี่คือสูตรยายหนูแดงเลยนะ
เออแม่ไม่มาแต่ข้าวผัดมานะครับ
เออ
จัดไปครับโอ้โหน่ากินมากครับไป สุดยอดสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวใส่ผักคะน้าด้วยนะครับแล้วก็ยังมีผักตรงนี้ด้วยนะครับน่ากินมากสุดๆจ้าเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะ นี่เสร็จแล้วอาหารในวันนี้ครับเยอะมากเลยโอ้
อร่อยทุกอย่างเลยนะทุกคน
เพราะว่า
เราทำเอง
ทำ เออทำเอง
อร่อยเอง
กินเอง <laughs> นะโอ้โหนี่ฟิลชิวๆเลยคืนนี้นะครับ
แดกเอง
เมากันแบบชิวๆ <laughs> ไป
สำหรับใครที่ชอบ อี พี นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะครับ
อะไรติดปากอะ
อุ้ย อาหารติดปาก
<laughs> โอเค จะพบกัน อี พี หน้านะครับ วันนี้ขอตัวไปกินไปแบบสนุกสนานกันก่อนนะครับ บ๊ายบาย
กำลังสนุกเลย